สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจเนื้อหาของเรานะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกแนวคิดจากวิดีโอสรุปหนังสือเสียงเรื่อง Money is Energy หรือเงินคือพลังงานนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ จากช่อง Good Flow ใช่ไหมคะ ที่เขาเชื่อมโยงกับเรื่องกฎแรงดึงดูด
ใช่เลยครับ กฎแรงดึงดูดแล้วก็ manifestation ที่หลายคนอาจจะพอเคยได้ยินมาบ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่ผมว่ามันท้าทายความคิดเดิมๆเราเลยก็คือ เขาบอกว่าความมั่งคั่งเนี่ย มันไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำเป็นหลักนะฮะ
อืม ไม่ใช่แค่การทำงานหนักหรือพยายามมากๆ อะไรแบบนั้นล่ะคะ
ประมาณนั้นครับ แต่เขาบอกว่ามันมาจากสภาวะภายในของเรามากกว่า คือคลื่นความถี่ที่เราเป็นอยู่ณขณะนั้น
อ๋อ คือสภาวะการเป็นของเรานี่เอง
ใช่ครับ เรามาดูกันว่า ภูมิปัญญาในเนี้ยเขามองเรื่องเงินต่างไปจากที่เราเคยเข้าใจยังไงบ้าง
น่าสนใจค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
เอาแนวคิดแรกเลยที่ว่าเงินเป็นพลังงาน คือมันไม่ใช่แค่เหรียญหรือแบงค์ที่เราจับต้องได้แต่มันเป็นเหมือนพลังงานที่มีชีวิตนี้เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับ เป็นพลังงานที่มันตอบสนองต่อคลื่นข้างในเรา สภาวะจิตใจเรา เหมือนในเรื่องมีตัวอย่างอิราน่าแม่ค้าสมุนไพร
อ๋อ จำได้ค่ะ คนที่ตอนแรกมองเห็นแต่ความขาดแคลน
ใช่ครับ แต่พอเขาเปลี่ยนมุมมองข้างในตัวเองปุ๊บเนี่ย
ก็เริ่มมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ เหมือนกระแสธารแห่งความอุดมสมบูรณ์มันอยู่รอบตัวตลอดเวลา แต่ก่อนหน้านี้มองไม่เห็นเอง
ประเด็นเรื่องสภาวะภายในสำคัญกว่าการกระทำภายนอกนี้ น่าคิดนะคะ มันไม่ได้แปลว่าไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆ แล้วเงินจะลอยมา แต่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง หรือแรงขับเคลื่อนหลักมันมาจากข้างใน
ค่ะ ค่ะ เหมือนตัวอย่างแฮโร่บุรุษไปรษณีย์ในเรื่อง
ใช่เลย คนนั้นชัดมาก เขามีความสุข รู้สึกอุดมสมบูรณ์กับชีวิตอยู่แล้ว ทั้งๆที่ก็ไม่ได้รวยอะไร
ค่ะ แล้วพอวันหนึ่งได้มรดก
ใช่ครับ ได้มรดกก้อนใหญ่มา เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตไปมาก เพราะไอ้ความรู้สึกมั่งคั่งมันมีอยู่ข้างในก่อนแล้ว
โห แสดงว่าพลังของการเป็นมันส่งผลต่อการมีจริง ๆ นะคะเนี่ย
จริงด้วยครับ แล้วพอพูดถึงสภาวะภายในเนี่ย สิ่งที่น่าจะบล็อกเรามากที่สุดเลยก็คงเป็นความเชื่อเรื่องความขาดแคลน
อือันนี้สำคัญมากค่ะ ความเชื่อว่าไม่พอ มีจำกัด
ครับ ซึ่งมันอาจจะฝังหัวเรามาโดยไม่รู้ตัวหรืออาจจะมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ ปู่ย่าตายายก็ได้
ใช่ค่ะ ในเนื้อหาก็มีตัวอย่างแฟรงค์ช่างทำรองเท้า กับรูทช่างทอผ้า
ใช่ใช่ ที่เขาถูกปลูกฝังมาว่าชีวิตต้องสู้ ต้องลำบาก คนแบบเราไม่มีทางรวยหรอกอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ซึ่งเขาต้องพยายามสลัดความเชื่อจำกัดพวกนี้ออกไป เพราะจริง ๆ แล้วธรรมชาติแท้ของเราคือความอุดมสมบูรณ์
แล้วการจะสลัดความเชื่อเก่าๆออกไปได้เนี่ย มันก็ต้องเข้าใจเรื่องการไหลเวียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขาเปรียบความมั่งคั่งเหมือนน้ำหรือพลังงาน
ที่ต้องไหลเวียนตลอดเวลา
ไหลเข้าไหลออก
ค่ะ ต้องอิสระ ไม่ใช่แค่พยายามหาเข้ามาอย่างเดียว แต่การเปิดใจรับพวกพรหรือความช่วยเหลือต่างๆ ก็สำคัญไม่แพ้การให้ออกไปเลย อ๋อ คือถ้าเรามัวแต่กลัว กลัวหมด กลัวเสียไป หรือยึดติดมาก
มันก็เหมือนเราไปสร้างเขื่อนกั้นกระแสธารนั้นไว้เอง ความอุดมสมบูรณ์มันก็ไหลเข้ามาหาเราไม่ได้
ๆ เข้าใจเลยครับ การไหลเวียนนี่ก็น่าจะโยงไปถึงอีกเรื่องที่เขาพูดถึง คือจิตที่เป็นแม่เหล็ก
อืม ค่ะค่ะ ความคิดความรู้สึกเรานี่เอง
ใช่ครับ เขาบอกว่าความคิด ความเชื่อ ความรู้สึกเราเกี่ยวกับเงินเนี่ย มันทำงานเหมือนแม่เหล็กเลย
คือดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันเข้ามา หรือไม่ก็ผลักออกไป
ถูกต้องครับ อย่างโดโรธีที่ใช้คำยืนยันดีๆ เกี่ยวกับเงินซ้ำๆ จนสถานการณ์เปลี่ยนไปจริง
ค่ะ ส่วนยูจีนเจ้าของร้าน
ๆ ใช่ คนนั้นตรงกันข้ามเลย เต็มไปด้วยความกังวล ความกลัว
ความคิดลบๆของเขาก็ไปดึงดูดเอาสิ่งที่เขากลัวนั่นแหละ ให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ทั้งหมดที่คุยกันมานะคะ ตั้งแต่เรื่องเงินคือพลังงาน สภาวะภายใน การปลดล็อกความเชื่อจำกัด การไหลเวียน แล้วก็จิตที่เป็นแม่เหล็กเนี่ย
ครับ
สุดท้ายแล้ว มันนำไปสู่ความเข้าใจที่เป็นแก่นเลยคือ เรานี่แหละคือแหล่งที่มาของความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง
เราคือซอส ไม่ใช่แค่คนรับหรือคนวิ่งหา
ใช่ค่ะ เราเป็นทั้งช่องทางที่พลังงานนั้นไหลผ่าน แล้วก็เป็นตัวตนของพลังงานนั้นด้วย พอเราตระหนักรู้แบบนี้จริง ๆ ความสัมพันธ์ของเรากับเงินกับความมั่งคั่ง มันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ
โห ลึกซึ้งมากครับ
สรุปง่ายๆก็คือ จากที่เราคุยกันวันนี้ หัวใจสำคัญของความมั่งคั่งตามแนวคิดนี้นะคะ มันเป็นการทำงานจากข้างในออกมาข้างนอกจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นภาพสะท้อนข้างในเราเอง
ใช่ค่ะ สะท้อนสภาวะการเป็นความเชื่อ อารมณ์ความรู้สึกของเรา การที่เราปรับจูนตัวเองให้เข้ากับคลื่นความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมันมีอยู่แล้วในจักรวาลเนี่ย
ครับ
นั่นแหละคือกุญแจสำคัญ สู่การมีชีวิตที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง ในทุกๆด้านเลยค่ะ
เป็นข้อสรุปที่ ทำให้ต้องกลับมามองข้างในตัวเองเยอะเลยครับ ขอบคุณมากครับ ทิ้งท้ายนี้อาจจะต้องลองเอาคำถามนี้ไปคิดต่อกันดูนะครับว่า
ค่ะ
มันมีความเชื่อหรือความรู้สึกเก่าๆเกี่ยวกับเงิน แบบไหนที่เราอาจจะยังยึดไว้อยู่ลึกๆ โดยไม่รู้ตัว แล้วมันกำลังทำหน้าที่เหมือนเป็นกำแพง ขวางกั้นกระแสความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเราอยู่หรือเปล่า
คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับการร่วมสำรวจเนื้อหาจากวิดีโอสรุปหนังสือ Money is Energy ในวันนี้นะครับ